สั่งได้นะคะจะกินอะไร อะ อะไรนะ ลูกชิ้นน่าจะ5-6 โมงไหม
ขอสวัสดีก่อนนะ มีคนไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวไลฟ์บรรยากาศให้ดูก่อนนะคะ แต่น้องๆยังไม่มานะคะเดี๋ยวไลฟ์บรรยากาศหน้างานให้ดูนะคะ
พี่พรปลาร้าอยู่ไหน
อันนี้คือส้มตำค่ะ สวัสดีค่ะชัดไหมคะ
แซ่บ
พี่แต้มสวัสดีหน่อยสิ
สวัสดีค่ะใครยังไม่เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มนะคะ ช่วยตำส้มตำหน่อยเร็ว
ใครยังไม่เข้ากลุ่มคะ
อยู่ในไลฟ์น่าจะเข้ากันหมดแล้วมั้ง พี่พรหนูขอยืมมีดหน่อย
อันนี้บรรยากาศ
เดี๋ยวมา ดูส้มตำนะแอน
จ้า
เดี๋ยวพี่ตำเสร็จมาดู
นี่บรรยากาศ อันนี้เวทีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ เวที เตรียมงานค่ะเตรียมงาน สวัสดีค่ะชัดเจนไหมคะ อันนี้คือเวทีนะคะเวทีใหญ่มากค่ะวันนี้ เวทีใหญ่มากแล้วก็สูง สูงด้วยค่ะ รอในกลุ่มแล้ว มีใครช่วยส่งมาให้หน่อยค่ะเดี๋ยวปักหมุดให้ค่ะ นี่ทางทันตะวันค่ะ
ใช่แต่ว่าอันนั้นมันเป็นทานตะวัน
แม่แม่กำลังจัดซุ้มอยู่ค่ะ กำลังจัดซุ้มกัน ซุ้มหน้างานค่ะ สวัสดีค่ะมีใครก็ได้ส่งลิงก์เข้ามาให้หน่อย ส่งลิงก์เข้ามาให้หน่อยค่ะ ส่งลิงก์เข้ามาให้หน่อยค่ะเดี๋ยวแอดจะปักหมุดให้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณแนนนะคะสวัสดีค่ะอันนี้แอดมินค่ะแอดมินกำลังนั่งตอบอยู่นะคะ กำลังดึงคนเข้ากลุ่มอยู่ค่ะช่วยส่งลิงก์มาหน่อยค่ะเดี๋ยวปักหมุดให้ ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศหน้างานค่ะ ห้องประชุมใหญ่เลยค่ะ
ไม่จะมีแอดหลังบ้านอีก มีพี่วี ต้องไปโฆษณา เอาเด็กมาเรียนที่วิไลให้พี่ด้วยนะ ที่บุรีรัมย์อ่ะ
ส่งลิงก์ให้หน่อย ในอันเนี้ย
ฮะ
กำลังไลฟ์
แอดมินเพจเนี่ย
คะ
ต้องไปโฆษณาเอาเด็กไปเรียนที่วิไลให้พี่ด้วย
ได้ คุณแนนส่งรายละเอียดมา
มีทุนเรียนฟรี
นั่นแหละส่งรายละเอียดมาให้แอนเลย มีคนส่งมาแล้ว ปักยังไงวะ เดี๋ยวนะ ปักยังไงอ่ะ ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ ปักหมุดให้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เข้า ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มปักหมุดให้แล้วค่ะ จิ้มได้เลยค่ะจิ้มได้ตามหมุดอะค่ะ สวัสดีค่ะ ปักหมุดให้แล้วค่ะ น้องยังไม่มานะคะ จะเริ่มซ้อมกัน บ่าย 3 โมง ตอนนี้ให้มาดูบรรยากาศก่อน แอดก็เพิ่งมาถึงค่ะ ขึ้นไหม ปักหมุดแล้วนะขึ้นไหมคะ ได้ค่ะได้เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะ ทุกอย่างพร้อม พร้อมมาก สวัสดีค่ะ สมคำล่ำลือ ซุ้มดอกฐานตะวัน ได้ค่ะ เจอกันโอกาสหน้า นี่กำลังจัดหน้าเวทีอะค่ะทำซุ้มอยู่ ใครยังไม่เข้ากลุ่มคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่เลไลสวัสดีค่ะ แต่เวทีใหญ่มากค่ะใครอยู่ใกล้ๆมานะคะ ใกล้ๆที่จัดงาน มาเจอกันค่ะ แต่เวทีวันนี้ใหญ่อลังการมาก สวัสดีค่ะ อันนี้คือส้มตำ นี่คือ พื้นที่รอบนอก เตรียมงานกันค่ะ เตรียมงานกันค่ะ
ดูนี่อลังการอลังการให้ดูตรงนี้นี่เห็นไหมคะนะคะอันนี้เป็นสถานที่ใหม่ที่เราหามา
สถานที่ใหม่
คุณพงศักดิ์คุณตำแหน่งอะไรนะคะ
ดูเวทีทุกคนดูเวทีดู
กลุ่มปิดเริ่ม18กลุ่มปิดเริ่ม19 นาฬิกาค่ะถึงเที่ยงคืนค่ะ
คุณเฮียพงษ์นะคะ เจ้าพนักงานปฏิบัติ
การไปรษณีย์ไทยระดับ6
เจ้าพนักงาน
พีพียูกิน่าจะมาบ่าย 3ค่ะ
ของพี่แต้มนะคะนี่
อันนี้แค่แฟนนะคะ
เป็นแฟนได้เป็นแฟนกันอยู่
น้องจะมาบ่าย 3ค่ะ
นะคะขอบคุณสถานที่
ไปรษณีย์ไทย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณไปรษณีย์ไทย
แม่ส่งไปที่เพจได้ยังคะ
ให้ดูนะถ้าสัญญาณไม่ดี
แม่ส่งไปที่เพจที่เขา ขายบัตรหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือใครเข้ามา นะคะก็จะมี ผลไม้ให้อันนี้คือเป็นของทั้งหมดนะ
ของแอนก็ไลฟ์นกก็ไลฟ์ของแอนคนเท่าไหร่ โอ้
200
คน200ของนก400 600กว่า
พี่นกไลฟ์เวลาเพจไหน
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะมาช้าแท้
หาเข้าไปดู
ไปดูไหน
ที่ต่างๆแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
สวัสดี209ท่านนะคะ
อ่ะถ้ายูกิอะไร
อะไรนะ
PC อะไร PC มาไลฟ์ให้ดูหน่อย PC อะไรใคร PC คะ
อ๋อพีพีใช่ไหม
ถ้ายูกิ PC
ถ้าน้องยูกิกับพีพีมาไลฟ์ให้ดูหน่อยใช่ไหมอยากดูก็ต้องซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูตอนมาสวัสดีครับ
พีพีนะคะไม่ใช่ PC นะคะ
พีพีค่ะพีพี ถ้าเราหันกล้องมาเนาะหรือว่ายัง
อ่านสิจะได้เห็นเรา
ไหนไหน พี่แต้มไปไหน อุตส่าห์หันกล้องมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเข้ากลุ่มกันยังคะแสงมันไม่ได้อ่ะ
แสงมันไม่ได้ต้องไปที่ไหนอะ กล้อง
แสงมันไม่ได้
สวัสดีค่ะ
โอ้ยแสง
นี่ไง
ได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี213ท่านนะคะ
เอฟเฟกต์ไม่มีเลย ฟิลเตอร์ไม่มี
ฟิลเตอร์ไม่มีกล้องสดมาก
หน้าสดหน้าสดมาก สวัสดีค่ะ
เข้ากลุ่มกันหมดหรือยัง น่าจะเข้าหมดแล้วนะอยู่ในเนี้ย200กว่าท่าน
อีหยัง
ใครอ่ะ
พี่แอนแม่พิมพ์
ทักหา
ทักหายูผุ่นวะเนี่ย อะไร ทักหาอะไรพี่แต้มทักหาอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อะไร
ขอบคุณสถานที่จาก เดี๋ยวให้ดูสถานที่นะคะ
อ่ะอะไรเลย แม่พิมพ์ทักหาเดี๋ยว
นี่ค่ะ
ใช้อีกเครื่องหนึ่ง
ขอบคุณสถานที่จากไปรษณีย์ไทยนะคะ ไปรษณีย์ไทยหลักสี่
สนับสนุนจากเฮีย แฟนพี่แต้ม
คนจัดหาสถานที่คือ คุณพงศักดิ์ซึ่งเป็นสามีของค่อยเอง ไลฟ์กลุ่มปิดน่าจะ 2 ทุ่มนะคะ ไลฟ์กลุ่มปิด 2 ทุ่มนะคะขอบคุณนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ ด้านหลังนะคะ
อึบมาได้ตั้งนานเดี๋ยวอึบมาได้ตั้งนาน
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการระดับ 6ที่เขาช่วยจัดหาสถานที่ให้นะคะนี่คือพี่เบน
สองท่านสองท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คุณพงศักดิ์นะคะ
ไปรษณีย์ไทยยินดีต้อนรับ
ไปรษณีย์ไทยยินดีต้อนรับค่ะ
มีอะไรก็ติดต่อมาได้นะคะ
ติดต่อได้นะคะ
ดูแลอย่างดี
กว้างค่ะกว้างมาก แล้วก็นี่คือด้านหลังนะคะ อันนี้คือด้านข้างแล้วก็จะมีห้องน้ำตรงโน้นคือห้องน้ำ
อันนี้ด้านข้าง อันนี้จะเป็นด้านข้าง ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับทางโรงครัวที่เขาจะ
ขอบคุณนะ
น้องนาน
มาจัดสถาน
คะ
รับรางวัลก็ตรงนี้ไงคุณแม่
ที่ ด้านหน้าก็จะเป็น
กว้างมากเนี่ยค่ะ
NP อ่ะ
กว้างมาก แล้วเดี๋ยวน้อง
ที่สองใช่ไหมครับ
ยูวันที่ 2มารับรางวัลก็อยู่ข้างๆกับไปรษณีย์ไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ
โทรคม
ไม่ไกล ที่รับรางวัลอะไรนะแม่กะลาเหรอครับ
อันนี้แม่ลิชวีค่ะ แม่ลิชวีสวัสดีค่ะ เนี่ยดูน้องเมย์น้องเมย์ด้อมพียู สับมะละกอขูดมะละกอ เห็นไหมคะอันนี้คือพามาดูเบื้องหลังนะคะ น้องเมย์น่ารักมาจากด้อมพียูด้อมพียูเด้ยตรง
อันนั้นด้อมอะไร
มาแม่ปอง อันนี้ด้อมอะไรคะ
ด้อมแล้ว
แม่ปองสวัสดีไลฟ์สด
สวัสดีค่ะ
เชิญเข้ากลุ่มกันนะคะใครยังไม่เข้ากลุ่ม
เข้ากลุ่มเลยค่ะ
แต่ส่วน มากก็จะเข้าแล้วเนาะ
เข้ากลุ่มเลยนะจ๊ะ
นี่
ตำไทยให้คู่แน่นแน่เอาบ่เผ็ด
เอ๋เหมือนตำไทยไหลสุด
ลุงใหญ่ป่ะเนี่ยลุง
อันนี้คือ
แม่เดี๋ยวหนูหั่นให้
เห็นไหมอ่ะเนี่ยคือเบื้องหลังนะคะอันนี้พวก ที่อยู่เบื้องหลัง
ตำปูปลาร้า
เขาหิวแล้วค่ะ
ตำปูปลาร้ากุ้งสดให้น้องโบ๊ทหน่อยเผ็ดๆแล้วก็ตำไทยให้ครูแดง
เจงนะคะขุนมะละกอแป๊บนึงจ้ะ
น้องเมย์น่ารักอ่ะน้องเมย์น่ารัก
ยังไม่เปิดครกนะคะ
น้องเมย์ชื่อเต้จะตายก็แล้วทำไมมันเรียกฉันล่ะนี่
เด็กๆยังไม่มานะคะ เด็กๆยังไม่มาค่ะ น่าจะ3 โมงนะคะเด็กๆว่าจะมาซ้อมตอน3 โมงเพราะว่าเขาจะเปิดแอร์ให้เราตอน2 โมงครึ่ง ประมาณนี้ค่ะ จะดูอะไรยังไหม อันนี้แหละคือเบื้องหลัง อันนี้ก็น้องดุ้งก็ด้อมพียูนะคะ อันนี้คือหั่น ผลไม้ไว้ตำไทยตำผลไม้ ใครจะดูอะไรอีกไหมใครอยู่ใกล้เชิญนะคะหน้างานหลักสี่ไปรษณีย์ไทยหลักสี่ <laughs> เอ็นดูน้องเมย์ดูดิขูดมะละกอ พี่ลุงสวยจังสวยทุกคนน้องเมย์ก็สวยเห็นไหมน้องลุงก็สวย น้องเมย์ก็น่ารักเนาะน้องเมย์น่ารักมากเนี่ยน้องเมย์นี่มาจากชลบุรีนะคะทุกคน หนูออกจากบ้านมากี่โมง
อ๋อไปขึ้นรถ6 โมงเช้าค่ะ
6 โมงออกจากบ้านตั้งแต่6 โมงเช้า น้องเมย์เดินทางมาจากชลบุรี น้องลุง มาจาก สมุทรปราการค่ะ
หิว
คุณลิชวีค่ะ คุณลิชวีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไป กินข้าว กับแม่ๆกันเห็นไหมคะนี่ตำ หน้าตาส้มตำ
บัวบอกว่ากินบัวมา
ทานส้มตำกันค่ะทุกคน
คนดูเยอะไหม
277ของนก400กว่า
ระวังเด้อระวังเด้อ
เอานี่ใครเอาอะไรมาเนี่ย
ของแม่ปองแกจะตำผลไม้ มีดเล็กไงมีดเล็กนะ มีดเล็กอ่ะ อันนี้เขาก็ตำทั้งนี้แหละเขาจะเอาออกทำไมเม็ดอ่ะ
เนี่ยเอาสีเหลือง เม็ดเอาสีเหลืองมามีดมามีดมา
หมูเด็กๆด้อมพียูน่ารักมากน่ารักทุกคนแหละทุกบ้านแหละบ้านน้องยูบ้านอะไรก็น่ารัก นี่ อันนี้คือแกง เขียวหวานฝีมือคุณแต้ม
ไม่ได้เนี่ยพี่เขาจะกินส้มตำแล้วน่ะเบอร์ 8อ่ะ
ใคร พี่
เบอร์8
คนไหนพี่เบนเหรอ ไลฟ์สดอยู่พี่เบนเอาอะไรคะ เอาอะไรคะไม่เดี๋ยวหนูเอาไปให้น้องแอนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเบื้องหลัง
แกกินแล้วแกเตรียมละ ตักส้มตำ
ไม่รีบไม่รีบ
พี่เบนเอาตำอะไรคะ
ปูปลาร้าไม่เผ็ด
ปูปลาร้าไม่เผ็ดโอเคใส่กุ้งใส่ปูได้ไหมคะ
ได้หมด
โอเคกุ้งสดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูแม่ผู้อยู่เบื้องหลัง <laughs> อันนี้คนนี้ก็มาจากชลบุรีนะคะน้องพิว
โคราชนะคะไปหาโคราชหน่อยอ่ะโคราชใกล้ๆใกล้ๆพี่แต๋มมา
โคราชมาจากโคราชเห็นไหมน่ารักไหมเนี่ยมาจากโคราชอุ้ยสวยๆกันทุกคนเลยอ่ะ
แม่สวยๆตรงนั้นเลยแม่กุ้งนะคะตัวจริงเสียง
แม่กุ้ง อันนี้แม่กุ้งนะคะแม่กุ้งที่อยู่ในด้อมพียู
ด้อมยายหนูด้อม support หมดเลย
ด้อม เขามาหาลูกสาวกับ อะไร มาหาลูกสาวกับอะไร
เอาไปจะนี้หลับ นี่
เอาชนกันไลฟ์สดชนกันท่านผู้ชม
โอ้ยังเหนืออยู่เลย อันนี้แม่ๆก็ช่วยกัน
น้องโรส
จับเงินจับทองใส่ซองทำอะไรให้ลูกนะคะ
น้องโรส
อันนี้คุณแม่ สไลมาจากโคราชตี 4ตี 5นะคะมานะคะ อันนี้บินตรงมาจากพิษณุโลกค่ะ
คุณแอน
ค่ะ อันนี้ MPP สุดๆมันมา8 โมง <laughs> นี่มันมา8 โมงคนนี้เพราะบางกลัวได้เต้นพวงมะนาวนี่ มา8 โมงมานั่งรอเพื่อน8 โมงอ่ะแม่
ไปไหนต่อไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปให้แอนแล้วจะไปทำหน้าที่ตำส้มตำแล้วนะคะทุกคน เนี่ยเขาจัดสถานที่ อันนี้คือน้องวิผู้จัดสถานที่แม่น้องยู น่ารัก เห็นไหมคะสวยงามแม่พาสวัสดีค่ะ ไลฟ์สด คนดู290
พวงมะนาวอ่ะ เอาใหม่พี่แตม
อย่าหาทำ
เขาบอกว่าขอดูใหม่
ไม่ได้
เขาบอกขอดูใหม่
ไม่ได้เขาบอกว่าห
ไม่ใช่
น้าตาเรียบออกจะเรียบร้อยอย่าไปเต้นพวงมะนาวยังไง
ไม่แม่ยูกับแม่พีต้องทำได้พวงมะนาวอ่ะแล้ว
เต้นไม่เป็นแล้ว
พวงมะนาวเมื่อกี้เนี่ย
ลืมแล้ว
ไม่ใช่
ลืมแล้ว
พวงมะนาวแล้วพวงมะนาว
ไม่ใช่ไม่มีเพลงเต้นไม่ได้
ไม่มีเพลงเต้นไม่ได้
คุณแอนไปไหนแล้ววะเจ้าของโทรศัพท์ไปไหน เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปคืนเขานะคะ อันนี้คือทีมไลฟ์ อาจารย์กินหมดหรือยังสวัสดีทีมไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ครับ
<laughs> อันนี้
ทานข้าวครับเผ็ดมาก
เผ็ดมากเผ็ดเหรอคะ
เผ็ดแต่อร่อยครับ
ตำส้มตำ
มันส้มตำต้องเผ็ดแบบนี้นะครับ
โอเค <laughs> แอนไปไหนอ่ะ ถือโทรศัพท์ไลฟ์สดให้หน่อยอ่ะหรือว่าต้องลงอ่ะ เจ้าของโทรศัพท์หาย อ่ะใครก็ได้ถือโทรศัพท์ให้หน่อยไลฟ์สดอยู่โทรศัพท์แอนจะไปตำส้มตำแล้ว
ของหญิงรถเอาตำปูปลาร้าใส่กุ้ง ของครูแนนเอาตำไทย
คำไทยโอเค
ค่ะ หนู
ของหญิงฤทธิ์อ่ะจะ กินตามนี้หญิงฤทธิ์อ่ะ
<laughs> ตำผลไม้ใช่ไหมคะอันนี้เตรียมตำผลไม้
ใช่ หญิงฤทธิ์อ่ะ
แม่นกผอมลงน่าจะเพราะว่ากาแฟอุ้มรักนะคะ โอ้ย ยัง เราเจ้าของโทรศัพท์ไปไหนไม่รู้อ่ะ อ่ะลิน ลงก่อนได้ไหมอ่ะเจ้าของโทรศัพท์ไปไหนไม่รู้ อ่ะถือสองอันไปเลยค่ะ
อันนี้เฮียพงค่ะเฮียพงคนที่ หาสถานที่ให้เรา ดีมากต้องแบบถูกใจมาก ถูกใจมากอลังการมากสุดๆมากนี่อันนี้เฮียพงเป็น
เป็นแฟ
แฟนของ เจ๊แตม
นกำลังคบหาดูใจกันอยู่
เจ้าพูด ตอนนี้น้องยังไม่มา
อ่ะนกถือด้วยดิจะตำส้มตำแล้วอ่ะ
ของใครเอ่ย นี่ของใคร
ฮะ
นี่ค่ะแม่ดูอ่ะพี่แต้มคนให้หน่อยน้ำยาป่าคนให้หน่อยสิคะคนหน่อย อันนี้น้ำยาป่าดู
อันนี้น้ำยาป่า
ให้ดูสองกล้องเลย
ของพี่พรนะคะ
นี่น้ำยาป่าของพี่พรนะคะ food support จากพี่พร
ของพี่พร วิเศษสุข มาจากวิเศษสุขหมู่บ้านเดียวกันกับคุณแต้ม
อันนี้ นี่อันนี้
อันนี้
food support ดูทุกคน
คือฝีมือคุณแต้มนะคะเครื่องแกงตำเองนะคะเครื่องแกงไม่ซื้อค่ะ
อันนี้มีอะไรมาเอาหม้อนี่คืออะไรคะ
สตรอเบอรี่จริงค่ะ
นี่ค่ะอันนี้399ได้แบบนี้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
399ได้แบบนี้นะคะได้รับชมความเพลิดเพลินความสนุกบนเวทีจาก
โอ้ย
PU แล้วก็เหล่าศิลปินทั้งไหทองคำและ
และเครื่องดื่ม
ระเบียบวาทศิลป์
และเครื่องดื่ม
แล้วก็
บริการตลอดงาน
ใช่ค่ะ แล้วน้ำแข็งเหลือห่อกลับบ้านได้ด้วย <laughs> นี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้รับความจะได้ดูความฟินความอลังการความเพลิดเพลินบันเทิงใจจาก PU นะคะน้องพีกับน้องยูกิแล้วก็เราศิลปินจากระเบียบวาทศิลป์แล้วก็ปฐมบันเทิงศิลป์พร้อมทั้งน้องๆจากไหทองคำนะคะแบบนี้เลยอลังการมากแล้วไลฟ์นี้ศิลปินเยอะมาก แม่แม่ PU ทำถึงมากไลฟ์นี้ศิลปินเยอะมากนะคะนี่ นะคะ อันนี้ก็ยังเป็นทีมศิลปินจะอยู่มุมนู้นนะคะมุมนู้นตรงช่องว่างๆตรงนู้นจะอยู่มุมนู้นแล้วก็อยู่มุมนี้อีกมุมนึงแบบนี้เลยค่ะขอปูปลาร้าหนึ่งจานมาค่ะน้องวินรีบมาจ้ะ นะคะ รีบมาจ้ะ นะคะนี่ เราต้องลงของไอแอนไหม ฮะ พี่แต้มเราต้องลงของไอแอนไหม <laughs> เราต้องลงของไอแอน ทุกคนลงของไอแอนก่อนนะแอนไว้ที่ไหนเนี่ย ลงของไอแอนก่อนนะเดี๋ยวพ่อนกถือสองมือเนาะให้เข้ามาดูของนกเด้อเข้าดูในนี้เด้อของนกนะคะไปก่อนนะ